ลัคนาราศีพิจิก หรือคนที่เกิดวันที่ 15 พฤศจิกาถึง 14 ธันวา ลัคนาราศีพิจิกปี 2568 มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรที่ต้องระวัง แล้วเราจะต้องรับมืออย่างไร ปี 68 มีดาวย้าย 3 ดวง คือดาวใหญ่ๆ ย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคม รวมตัวกันย้ายไปกระจุก กันอยู่ในเดือนธันวา พฤษภาคมนะคะ เรามาดูกันว่ามีดาวอะไรย้ายบ้าง ดาวพฤหัสย้ายจากภพปัตตนิไปภพมรณะเป็นประนะคะ ประก็คือไม่แน่นอนไม่มั่นคง หรือมาไวไปไว ดาวเสาร์ย้ายจากภพพันธุไปภพปุตตะ ดาวราหูย้ายจากภพปุตตะ ไปภพพันธุเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าเข้มแข็งนะคะ ดวงของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยยังคงมีดาวมฤตยูเนี่ยเล็งลัคนาอยู่ นั่นก็หมายถึงว่าคือการเปลี่ยนแปลง นะ การผันผวน อะไรที่มันฉับพลันเฉียบพลันก็ยังเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีพิจิก แล้วปีนี้ที่ผ่านมาเดือน2เดือนนี้ มีการผ่าตัด หรือมีการเข้าโรงพยาบาลมาหรือยัง ถ้ายังก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะมีเกณฑ์ผ่าตัดหรือมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของคดีความกับญาติพี่น้องไม่ลงรอยกัน โดยเฉพาะญาติพี่น้องที่อายุน้อยกว่า ปีนี้ 2568 ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปนะคะ การเงินมีการเปลี่ยนแปลง การลงทุนต้องระมัดระวังนะคะ เงินเข้าน้อยมากกว่าเงินไหลออก เงินที่สะสมไว้ก็จะเริ่มเอาออกมาใช้นะคะ ต้องดูเรื่องของรายรับรายจ่ายให้พอดีกัน อย่าให้เป็นหนี้ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะจบยาก นะ มีโอกาสที่จะใช้หนี้ให้จบเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนาน ใครที่ไม่อยากเป็นหนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง ใครที่จะเอาเงินไปลงทุนนะคะ ก็ต้อง วางแผนให้ดีนะคะ เขียนแผนงานการตลาดให้ดีก่อนที่จะลงทุน เพราะหลังจากนี้ไปถ้าเกิดว่าเงินคุณขาดมือ จะไปหยิบไปยืมเงินใคร ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนก็เริ่มลำบากนะคะ ผู้ใหญ่เริ่มไม่ให้คุณ คนที่เคยช่วยเหลือก็จะทำตัวออกห่าง หรือไม่ค่อยจะสนใจใยดี ถ้าเป็น ลูกน้องเจ้านายก็จะเป็นลักษณะเจ้านายไม่เห็นหัวนั่นเอง ทำงานแทบตายนะคะ เจ้านายไม่เห็นหัว เป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> ใครค้าขายทำงานเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาจะได้เงิน แล้วก็เงินเป็นก้อนนะคะ เงินเข้ามาเรื่อยๆ การเงินในช่องทางนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนจะดีขึ้น ใครที่มีลูกนะคะ ที่เรียนอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะคะ ที่ลูกเกิดลัคนาราศีต้องระมัดระวัง เพราะเขาจะเบื่อหน่ายนะคะ ในเรื่องของการเรียน หรือการเรียนอาจจะช้าลง อาจจะยืดเยื้อ หรือ ลูกเราเนี่ยการเรียนอาจจะแย่ลงนะคะก็พาเขาไปทำกิจกรรมให้มากขึ้นให้เขาหายเบื่อนะแล้วเขาก็ถึงจะกลับเข้ามาเรียนแล้วก็จะสดชื่นได้มากขึ้นหรือใครที่อยากจะไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะสอบแข่งขันอะไรพวกนี้ก็ต้องขยันมากขึ้นนะคะเพราะจะทำให้ เรารู้สึกเบื่อกับการเรียนคุณต้องขยันเป็น2เท่าสำหรับคนที่เรียนหนังสืออยู่ มีโอกาสที่จะได้รถที่ดินอสังหาหรือคุณจะแปรสภาพบ้านรถที่ดินอสังหาของคุณนะคะไปเป็นเงินเพื่อมาลงทุนก็ได้ ใครที่เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะปี 2568 มีโอกาสได้เงินก้อนจากการขายที่ดินหรือนะที่ดินใครกำลังจะถูกยึด บ้านใครที่เป็นหนี้อยู่อาจจะกู้ ฟื้นขึ้นมาได้ขอให้คุณเก็บหอมรอมริบเงินที่มันเข้ามานะคะอาจจะเล็กๆน้อยๆถ้าคุณเก็บมันก็สามารถปลดหนี้คุณได้ มรดกเก่าๆที่คุณเสียไปหรือกำลังมีคดีเรื่องของมรดกก็มีเกณฑ์ที่จะได้คืน ใครที่มีบ้านมีรถที่กำลังที่จะต้องซ่อมก็เอาไปซ่อมซะนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เรโนเวทบ้านหรือซ่อมรถซ่อมบ้านนั่นเอง นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะป่วยด้วย ใครทำงานประจำมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่นะคะ อาจจะไปที่ไกล มากกว่าเดิม การลงทุนนะคะต้องระมัดระวังใครจะลงทุนกับหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีความผันผวนแต่ถ้าเกิดเป็นงานต่างประเทศต่างแดนหรืองานเทคโนโลยีนะคะงานนวัตกรรมใหม่ๆก็สามารถทำได้เลยหรือ หุ้นส่วนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทันสมัยไปเลยอย่างเงี้ยนำอะไรที่มันแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตคุณคุณก็สามารถลงทุนกับเขาได้ เรื่องคู่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครอบครัวบอกเลยนะคะว่าอาจจะเกิดการ เลิกลากันปุบปับหรืออยู่ดีๆ ก็หอบกระเป๋าหนีไปนี่อาจจะเกิดขึ้นได้หรือตัวคุณเองก็อาจจะมีคู่ใหม่ปุบปับอยู่ดีๆก็มีคู่เข้ามาแล้วคุณตัดสินใจแต่งงานเลยก็มีนะคะเป็นไปได้ทั้งนั้น ขออย่างเดียวนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกต้องดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของการเงินของตัวเองนะคะว่ารายได้มันพอกับรายจ่ายหรือเปล่าวางแผนเรื่องการเงินของตัวเองให้ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการทำนายดวงของปี 2568 ตอนนี้เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครบางคนเพราะเป็นการทำนายดวง โดยรวมนะคะเพราะพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามอาจารย์ก็ขอให้กำลังใจสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็สามารถ ตั้งตัว ในงานใหม่ๆหรือกับคนใหม่ๆได้ ดีนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะรับฟังการทำนายดวงประจำเดือนของ 2568 สำหรับลัคนาราศีพิจิกสามารถกดติดตามกด Subscribe เพื่อรอติดตาม การดูดวงประจำเดือนตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไปนะคะ รู้ก่อนเปลี่ยนก่อนปรับก่อนแล้วก็รวยก่อน แก้ไขก่อนได้ กด Subscribe ติดตามช่องของเกาะกระแสดวงของอาจารย์วทันยาได้เลยนะคะ